เสียงคนโห มาเบิ่งบั้งไฟ เสียงคนโห มาเบิ่งบั้งไฟ ในตาของเพิ่นในนามประหยัด ในตานมไทยบ่มีไผสู่ได้ ในตานมไทยบ่มีไผสู่ได้ บ่มีผู้ไกลทางพรกะงาม บ่มีผู้ไกลทางพรกะงาม เรือน้ำเมืองพนมไพรขบวนใหญ่ น้ำพนมไพรขบวนใหญ่ โจ ไปนี่สากลคำก่อน โจ ไปนี่สากลคำก่อน อรชรว่าไปก่อนไหม อรชรว่าไปก่อนมาให้เราสิลา มา ให้ประกาศไปทั่วหัวเมือง ให้ ประกาศไปทั่วหัวเมือง เสียงดังไกล ร้อยเอ็ดป่าเทศ เสียงดังไกล ร้อยเอ็ดป่าเทศ ไป ฮอดเขตเมืองลุ่มบาดาล ไป ฮอดเขตเมืองลุ่มบาดาล ทั่วสถานทั้งที่นาคใหญ่ ทั่วสถานที่ภาคใหญ่ หัวหน้าใหญ่น้ำบาพังที หัวหน้าใหญ่น้ำบาพังที แปงกายีเป็นกาหอกดอน แปงกาวีเป็นกาหอกดอน จับอยู่บอนไม่ใหญ่สาขา จับอยู่บอนไม่ใหญ่สาขา เจ้าพาลาพากันขาไกล เจ้าพาลาพากันขาไกล ยิ่งหนาวใจเท่าดับชีวา ยิ่งหนาวใจเท่าดับชีวา แมงมังสามากินกับเรา แมงมังสา มากินกับเรา ขอพวกเจ้าได้ถือจำเอา ขอพวกเจ้าได้ถือจำเอา หลานสีเศร้าก่อนเด้อคุณพ่อ หลานสีเศร้าก่อนเด้อคุณพ่อ ปีหน้า จึงก็ถ้ามีบุญบั้งไฟ ปีหน้าจะก็ถ้ามีบุญบั้งไฟ ลาก่อนเด้อทุกคนที่มาเที่ยว ลาก่อนเด้อทุกคนที่มาเที่ยว การเดินทางอย่าเปรียวสุขีมีชัย การเดินทางอย่าเปรียวให้สุขีมีชัย ลา แล้วเด้อขอลาไปก่อน ลาก่อนเด้อขอลาไปก่อน
นำโดยนะครับท่าน อภิสิทธิ์ปานเจริญศักดิ์นะครับ โดยผู้ถือป้ายนะครับ นางสาวกนกพรพยุงวงศ์นะครับ ชื่อเล่นน้องฟ้าอายุ 22 ปีนะครับภูมิลำเนานะครับตำบลดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์ นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สัดส่วนนะครับ 175 เซนติเมตรน้ำหนัก 53 กิโลกรัมนะครับ รอบอก 34 นิ้ว รอบเอว 24 นิ้ว รอบสะโพก 36 นิ้วนะครับ แต่งกายด้วยชุด ไทยอีสานสั้นนะครับ สถานที่แต่งกายนะครับคุณหนึ่งเวดดิ้งสตูดิโอครับ ประวัติการประกวดนะครับ รางวัลชนะเลิศนางสาวยโสธรนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งธิดามาลัยข้าวตอกอำเภอมหาชนะชัยครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางนพมาศ วชิรธรรมมาวาดครับ
แต่ต้องโดนกงที่ไปไว้สีป้าก่อน
ขบวนฟ้อนนะคะประกอบไปด้วยนางรำทั้งหมดสีบ้านฟ้อนครูสี ดนตรีประกอบโดยกลองยาวคณะเพชรสว่างบันเทิงศิลป์จำนวน 25 ท่านนะคะ ท่ารำที่ใช้ในการแสดงในวันนี้ได้แก่ชุดการแสดงตำนานรักผาแดงนางไอ่ ประกอบไปด้วยชุดที่ 1 จังหวะเปิดตัวคือไหว้ครูบูชาแถน
นี่คือกำลังสักในอดีต กลับมาเป็นพี่เป็นไฟดับไฟเผาผ่าน้ผาแดงนางไอที่ที่เอาลานเพื่อเป็นตำนานเรื่องเก่าเราสู่กันฟัง
ชุดที่ 2 จังหวะชา ตำนานรักผาแดงนางไอ ใช้ท่ารำทั้งหมด 6 ท่านะคะ ประกอบไปด้วยท่าที่ 1 ท่าไหว้ครู ท่าที่ 2 เบิกฟ้าขอฝน ท่าที่ 3 สาวน้อยดีดพิณ ท่าที่ 4 พัดสวัยสายธารา ท่าที่ 5 สอดสร้อยมาลา
ลำบากนี้
ท่าที่ 6 หงฟ้ากุลาลัย
ส่วนผาแดงตายไปอยู่เมืองตะวันเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์พวกคุณดอกคนฟ้า
และท่าที่ 7สาวน้อยปะแป้ง ในชุดการแสดงสุดท้ายในชุดการแสดงที่ 3 เป็นจังหวะเร็ว
ใส่ของฟ้าปากสองสามกับน้องที่เขา
รักสถานหนองหานล่มค่ะ
ตุ้มพี่น้องไทยเขาจึงได้ตกแต่งแต่ ฟังไป
สำหรับการแต่งกายนะครับ
แม่บวงสวง
ใส่มาในชุด เสื้อสีม่วงนะครับอ่อนๆนะครับเปลือกมังคุดนะครับ ก็จะมีสบายสำหรับผู้หญิงนะครับใส่ผ้าสิ้นนะครับสำหรับผู้ชายก็จะใส่สโลงนะครับ เป็นการแต่งกายใน ภาคอีสานของเรานะครับถือเป็นวัฒนธรรมประเพณีในการแต่งกายนะครับ
เก่าขานกันไว้ ผาแดงดังไอเป็นอนุสรณ์เรื่องรักตามเศร้าเราเป็นบทกลอนมีตานครที่น้องหานบ้านตะโก
นะครับ
As you hear just now, someone may wonder why the dancer need to scream and shout.
มวนแล้วนะ สมควรแล้วนะสมว่าญาติน้อง
So they are screaming for joy and fun.
มา ลองออกบวชกระบวน งาน
So ladies and gentlemen, you can
ขอลามิตร ที่เพื่อแฟนขอ
come in front and dance and play together.
ให้คนแฟน ทวีใจ
Let's dance.
ทวีทวี กันใจลอกใจกันแล้วกันใจลอกใจกันแล้วลูกนี่ละไปก่อนเช้าป่าอย่าทั่วออกเช้าบาดทอดนอนลำแม่นอยู่มีโอ้ยนั่นละนานาดวนนาละนานาดวนนาผมก็ลาไปแล้วมาสมขบวนกระบวนแล้ว
ในช่วงสุด
ขบวนที่กำลังผ่านด้านหน้าประธานในนะครับก็คือ คณะประหยัดทัวร์นะครับ